จักอีกขะโรงก็เราวะจักยังคือขะโรงเราวะ พอเราบ่ได้สรรหาแบบนี้อะนะบ่มีเงินแต่บ่กล้าจีบสาวเลยเนาะ แม่นเราว่าตัวใดเฮาถามมันถึกนี่ตอบถ้าว่าตัวใดที่เราบ่เคยนี่ก็เราบ่ตอบ ข้าวปรุงเด้อข้าวเย็นเมื่อวานนี่ได้อุ่นอยู่บ่วานนี่
ว่านก็บ่ได้อุ่นนะ
กินข้าวเย็นเลย
เขาเย็น
อ๋อ ก็เดี๋ยวก็สุกละข้าวนั่นเดียว อันนี้ก็จะเป็นน้ำล้างถ้วยล้างบวงเราเนาะ โอ้ทีมรถนะ สมพักไว้พี่น้องไว้ตั้งแต่มื้อสบุญมามื้อแรกซื้อมาฝากเราบ่ได้กินบัดนี้ กินมันบ่ไหวแล้วเนาะ อ๋อเบิ่งเราสิเฮ็ดหยังบัดนี้ โอ้ ฮ้อนซ้ำ จีบหนึ่งข้าวป่ะ
แม่น
เอาไปจุหมองโฮมพุ่นนั่น หนึ่งเป็นอยู่ว่าหนึ่งข้าว
เอาเย็นอยู่
ใครมีอยู่ว่าข้าวเย็น โอ้จะอุ่นข้าวเย็น
แม่นนะ
กาแฟนั่นบ่สิไงบ่กินดิบเด้อโชต้มน้ำร้อนเนี่ยมาส่งมันจังบ่แพ้กระเพาะ
ไปเจาะเดี๋ยวที่ตาม ไปตามรังเนาะ
เด้อ ตัว มอง ส่วน อ้อยเนาะ เบิ่งพามากลางของเราก่อนบาดนี่ เป็นจังได
อ่า
เป็นครอบครัวเลย
แสบอยู่บ่คอเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเจ็บคอ
ยังแสบคออยู่
แม่น
แสบหัวคอ กระเพาะได้เนาะ เคยเป็นมาก่อนบ่
โอ้เป็นสามเถื่อ
เป็นสามเทื่อเลย
แม่น
แต่ว่าเป็นนักแบบที่อย่างไร
แม่น
จะกินยาใช้ใส่อย่างเซา
เอาบ่ได้กินล่ะ
เซาเอง
แม่น
อ๋อ เบิ่งเบิ่งขอโทษเด้อนี่ไม่เนี่ย นี่เทื่อที่สาม
เทื่อที่สาม
แต่สองเทื่อหันบ่ได้กินหืดกินยาเลย
บ่กิน
เจ็บท้องนอนคดอยู่ซื่อ
แม่น
อ๋อเจ้าก็บ่ไปขอยาในชาวบ้านกินเนาะ มีแต่ว่าเจ้าไข้แน่แหละจุหลังไฟ ล้างรถล้างไว้อะแล้วก็อุ่นข้าวเย็น มาอีกมาเพิ่มอีกเขา เราในซื้อหมอกกามาไว้เนาะมาต้มน้ำร้อนพอดีชงกาแฟมักกินกาแฟบ่เจ้านะ
แม่นแม่น
กาแฟซองเนาะ แพ่ไปซื้อให้นี่
โอ้ซื้อ จะหึงแล้ว
เจ้านะไปซื้ออยู่ไสนี่
ในบ้านก็มีนี่
ร้านค้าบ่
แม่น
ซองเท่าไหร่นี่
ซองสาม
ซอง 3,000
แม่น
อ๋อบ่ได้ติดหนี้เพิ่นบ่จ่ายสดบ่นี่หรือว่าติดหนี้เพิ่น
ที่นี่ก็ในบ้านน้องฟังพุ่นนะ
จ่ายเพิ่นแล้ว
ยัง
เท่าไหร่
ก็50
50,000โอ้ติดหนี้เพิ่น50,000อยู่บ้านหนองสะพัง
แม่น
เจ้าว่าไปซื้อหยัง
โอ้ยเห็นเอานี่แหละมากิน
กาแฟนี้
แม่น
ถ้าบ่ได้กินน่ะเมื่อยบ่
แม่น
อ๋อส่วนหลายหันคนบ่ค่อยกินข้าวกินกาแฟเนาะอาบอยู่บ่น้ำนะ
มื้อนี้ยังบ่อาบ
ยังบ่ทันอาบนะอ่ะเอาไว้ต้มเดี๋ยวจักมื้อหันสิซื้อหมอกามาให้หม้อต้มน้ำร้อนนะเวลาเจ้าสิกินน่ะจังต้มน้ำจังชงกินตะกี้ผ่านมาน่ะกินแบบใด
นี่กระตุกนี่
เอาน้ำใส่กระตุก
แม่น
ได้เฮ็ดจังไดบัดนี้
ยิงเลยใส่ไข่เผาแล้วก็เทใส่
เขย่า
แม่น
กินเลย
แม่น
มันบ่ดีกับมันท้องบ่เฉพาะเฮากินแต่กาแฟชุกอันนี้ก็ยังพอแห้งได้เจ้าว่ากินกาแฟดิบอีกบัดนี้ กาแฟชงน้ำเย็นเฮ็ดให้เฮานูนกระเพาะลำไส้เฮานี่เฉพาะเฮากินกาแฟถูกต้องแบบน้ำร้อนน้ำหยังแท้ๆนี่ก็ยังแพ้ร่างกายหรือว่าแพ้สุขภาพเนาะคนใดกินบ่ถูกเป็นโรคกระเพาะนี่วันนี้เจ้ายังมากินกาแฟแบบน้ำบ่ได้ต้มบัดนี้เขย่ากินเลย
แม่น
นี่ก็มองวางถ้วยวางอันนั้นเอาวางบ่วงไปพี่น้องเอ้ยเจาะน้ำพ่อมมาดาวข้างล่างแล้วน้ำมันจังไดลงนะจำได้อยู่บ่อันยาที่คอยบอก
จำได้อยู่
ห่อยไว้เด้อแล้วก็เจ้ามาลักเอาได้แฟบก็ได้ซักผ้าอยู่บ่แฟบนะเจาะได้บ่
ยัง
เอาซักผ้าใส่ยังซะ
ก็ยังวันสัก
ยังบ่ทันซักส่งขายาวนี่มีจักโต มีจักตัว
นี่ตัวเดียวนี่
มีตัวเดียวนี้
แม่น
เพราะว่าบ่ได้เข้าตลาด เมื่อใดเข้าตลาดก่อนจะซื้อมาไว้ให้เปลี่ยน นะ โอ้ย หลังลูกไฟน่ะสิอันใดเบิ่งเจ้าหนึ่งของน้ำ ถ้าก็ต้มใส่หมูหนึ่งก็ได้น้ำมันนั่นนะน้ำไอ้กาแฟนะ
แต่มันแน่นเนาะ
นึ่งแล้วหลังไฟก่อนพอพี่น้องเอ้ย ไปหลังเพื่อนหลังไฟอุ่นเข่าวกินเข่าวซะ
โอ้ครัวไปจักแล้ว ตั้งแต่นั่นเป็นเฮือนในชาติมันเนาะ มันเป็นท่อเนาะ มันใจสูงเลยไปทางไหนมันได้เลย ฟืน กินนะดูนะ ตอนนี้ เนี่ยคือว่าแค่นั้น ว่า
เอายังอ่อยไฟ ถุงยางบ่ ลมแท้สิติดอยู่บ่
แม่นเขากิน บ่ฮู้เนาะ
ว่าสิง อยากได้อยู่บ่ผู้สาวมาหนึ่งข้าวให้กิน
โอ้ยยังบ่รู้
ยังบ่รู้ <laughs> ไปหายังวัดนี่ <laughs> สิหยอกว่าสิงกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ไข่ เบิ่งก่อนหมักพริกหมักพาย เนาะ เหมือดแท้พ่อ ถ้วยบวง ข้าวน้ำจำปาเรา หนึ่งถ้วยหนึ่งสามมื้อกินก็ยังบ่ได้กินพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็สิอุ่นข้าวเย็นสิให้เราอุ่นข้าวก่อน อุ่นข้าวได้พอได้กินข้าว ลงติบข้าวก็โอ้ยเนาะซาโซดพ่อพี่น้องเอ้ย แรงนี่มาเพิ่มอีกนี่ เอาน้ำตุกเริ่มมาจะแบบน้ำหนองมาเด้น้ำหนองมาเลยมันแยะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ติดอยู่บ่ผู้บ่าว ดังไฟนี่
อันชั่วโมงนี้ก็มาแบบว่าถามว่าบ่นั่นน่ะ เข้าไปมันบ่อยาก
เรื่องวิถีชีวิตเราพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันเตือนมันจะให้ เดี๋ยวมันจะเป็นตา ไปที่แต่บ่นั่น
ไป <laughs> ลมเนาะบ่มีหยังขัง ยังไงติดได้ติดได้ใช้ถุงยางบัดนี้ เอาขึ้นเทิงถุงยางพูดให้มันถึงถุงยาง
มันแล้วก็ FC มันสีมัน คิด คือยังไง
เอาอันนี้ ส่วนนี้ส่วน งอดได้บ่สิงเอ้ย
มีว่า ร่วมว่าอย่างกัน
อืม
ที่ว่าเป็น บริโภคน้ำ
แต่ละมื้อนี่ลังเพื่อสิได้นี่ยากเด้เนาะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าง่ายอยู่บ่ ตอนเบ็นนี่มันอยากลมเนาะ อืม เบิ่งเอ้ยสิเอาอันนี้มาขังให้เจ้าก่อน กองฝานี่ มา จะเอาอันนี้ขังให้ก่อน ลม โอ้
คืออะไรได้ก็ไป
นี่ ถ้ามันได้ติดก็สำบายอยู่ดอก ไม่น้อยมันขึ้นไว ได้เบิดน้ำมันเบิดจ้า เรียบร้อยบาทนี้ นั่น มีกระติกไว้ใส่น้ำก้อนกินไข่อยู่เนอสิงเนาะ จะกินอยู่บ่น้ำเย็น
อยากกินอยู่เลย
อยากกินอยู่ มากินน้ำหยัง
น้ำเย็นนี่นะ
น้ำเย็นซื่อๆสปอนเซอร์เป๊ปซี่มักอยู่บ่
มาจากมันดี บ่ได้ยังนะ
เนาะติดแล้วบาดนี้ให้บ่จริงเรา อุ่นข้าว ข้าวถ้วยหนึ่งสามมื้อกินยังบ่เบิดอยู่ โอ้ค่อยกินข้าว กินได้พยายามกินข้าวเด้อกระเพาะขึ้นนี่ยากเลยรักษานี่ยากคือหยังนี่กระเพาะนี่ สบุนนี่ยังยากระเพาะดีกระเพาะนี่ติด รถตลอดได้เพราะว่าเป็นหยังจังติดรถกินข้าวบ่ตรงเวลาบ่สิ่งเลย เพื่อไปเวียกไปซี่ได้นี่บางที่ไปหมู่บ้านที่บ่มีกับข้าวกับน้ำนี่ก็ เป็นช่วงนี้มีแต่ส่วนหลายนั่นฮู้แล้วหนึ่งข้าวมาแต่เฮือนน่ะก็ เฮาแสกกระเพาะเฮากินกันมันก็ไข้แน่พ่อพี่น้องเอ้ย นี่ติดแล้วเรียบร้อยบาดนี้ อืม อืม มีผู้สาวอยู่บ่เจ้า
ก็บ่ได้มีเลย
เคยมีบ่
บ่มีเลย
เบิดในบ้านนี่มีอยู่บ่ผู้สาวที่ว่าเห็นแต่มัก คิดมีอยู่บ่ผู้สาวงามๆ
อันนี้ก็บ่ฮู้นะ
บู <laughs> เคยนึ่งข้าวกินเองแบบซี่บ่ได้คิดอยากได้เมียบ่ ตอบบ่ได้เราอะ แต่สิคิดอยากได้ก็จักสิเอาเงินใช้ไปแต่งเพิ่นเนาะ
แม่น
ขลองแพงบ่บาทนี่ รู้จักอีกขลองก็เราอะจักหยังคือขลองเราอะ
บ่ฮู้แล้ว
พอเราบ่ได้สรรหาแบบนี้อะนะบ่มีเงินแต่บ่กล้าจีบสาวเลยเนาะ แม่นเราว่าตัวใดเฮาถามมันถูกนี่ตอบถ้าว่าตัวใดที่เราบ่เคยนี่ก็เราบ่ตอบ โอเคบัดนี้เนาะ ไปตักน้ำใส่หม้อนึ่งบัดนี้เอาน้ำใส่น้ำหม้อนึ่งน้ำตรงน้ำฝนนี่บ่ หม้อนึ่งใส่แล้วก็ล้างมือจกข้าวอุ่นนะบัดนี้ ยังมีอยู่ หากินข้าวกินน้ำแล้วอ่ะ หวดก็ไว้ตำซ้ำมาข้าบไปมันจะนึ่งข้าวหาบ่เห็นน่ะเนาะ คนขาดสารอาหารพ่อพี่น้องไอ้เนาะ ข้างหม้อหนึ่ง แบบถอกน้ำทิมก่อนยังข้างแล้วอะ เอาตักน้ำ <laughs> ไปได้บ่สิงก็ไฟไปหม้อหนึ่งเจ้าเลย <laughs> โอเคใส่โอเดียวก็พอละข้าวหน่อยเดียวเนาะ พอฝนตกตรงน้ำฝนไว้ก็ดีไปมาเขามาน้ำเนาะ อย่างที่เราเอาน้ำหนองมานี่มึง แดงเลยพี่น้องเอ้ยมาเขานี่บ่ได้น้ำหนองนี่ เฮ็ดให้แงะแล้วเขาแดง เป็นผู้บ่าวหนึ่งเขา น่าจะหนึ่งชุกแล้วเจ้าช่วยใส่อันใส่กระสอบบ่หรือว่ามีหยังใส่
บ่มีนะ
ถอกใส่ติ๊บข้าวเลยบ่
ช่วยแค่นี้เลยแหละ
โอ้โคลนเลย
แม่น
แล้วก็ถอกใส่ อ่ะบัดนี้ อ่ะบัดนี้จกข้าวใส่เลย อุ่นมันร้อนแล้วก็
ต่อมาเลย
ล้างมวยก่อนเรา เออ
อะไรที่ชุกผมไม่เห็นเนาะ
ก็หูเลยล้างก่อนยันมันติดข้าวติด มวย
ก็อยากเห็นแล้วก็คืนอะไรก็ได้ก็อัปเดตอัปเดตโอ้ย นั่นแหละเนาะเวลานั่นน่ะ
อืม ข้าวปรุงได้ข้าวเย็นเมื่อวานนี้ได้อุ่นอยู่บ่วานนี่
ว่านก็บ่ได้อุ่นนะ
กินข้าวเย็นเลย
เขาเย็น
อ๋อ มาอีกแมลงมาเพิ่มอีกจักครึ่งถ้วยบ่ได้อุ่นเหมือนกันนี่มันน้อยพอได้อุ่นก็มันก็นั่น พยายามกินได้บ่สิเงยบ่กินแล้วก็ท้องใส่เฮาได้เป็นกระเพาะ
มันจะมีที่ไหนเท่าเด้ มันก็
อืม ไปเงียงแพะจะได้กินอยู่บ่ <laughs> เอายังปิดบาดนี่ ได้ฟ้าหม้ออยู่พื้นหันบ่สิง โอ เค อืม ก็เดี๋ยวก็สุกละข้าวหน่อยเดียว แกะกับข้าวกินเลย เดี๋ยวก็สุกแล้วเนาะบัดนี้
นั่นแหละ
ลองเบิ่งให้พี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นแล้วหนึ่งข้าวจักเทื่อแล้วอยากให้เราหนึ่งข้าวเบิ่งเนาะ เมื่อคืนนี่นอนอยู่นี่เลยบ่
แม่น
นอนอยู่ในมัน
อยู่หันแล้วก็ย้ายมานี่
เป็นไรฮ้อนบ่
บ่มันบ่วงเลยล่ะ ย้ายจานว่าพี่นะเกิน
เนี่ยมุดเนาะ มียาขีดเฮาขีดกันมุด
ยุ่งลายไปตามหาญาติยุ่งลาย
อ๋อ
นั่นบ่ มันเรียนมาถึก
กินกับข้าวกินข้าวกินน้ำ
บางทีได้มือละแสนนึงทีเดียว
โอ้เนาะ เครื่อง เราไปพี่น้องเอ้ยได้เช็ดอยู่บ่ผ้าเช็ดตัวใหม่นี่ ผ้าชื่อนี่มาเปลี่ยนให้ใหม่บ่ได้เข้าตลาดผ้าขม่าไว้มัดแอวนี่ มักมัดแอวเนาะ
แม่น
<laughs> เออเราแบบสไตล์แบบสบายสบายเพื่อนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ตรงน้ำบกน้ำฝน
เพิ่นก็จะไปพบไปตั้งแคมป์อยู่
จักหน่อยก็ได้หน่อยก็สุกแล้ว เบิ่งก่อนบัดนี้ สุกแล้วว่าบ่สิง แท้คะแนนแท้นะ อุ้ย เปิดบังดูหันชุกเดี๋ยวจักเปิดบ่ได้ได้แน่นซ้ำ อายแล้วแต่ว่าเปิด เปิดบังดูหะ
หัวมันเข้ามาโฮมเข้ามาแล้วพัก
โอ้ นิ่มแล้วบ่ อีกหน่อยหนึ่งเนาะ ดู แกกินโนเลอร์ลาบซี่นั่นเจ้าจะเก็บไว้เด้อ ขั่วก่อนกินดิบหรือกินชุก
เออดิบก็ดิบเลย
โอ้กินอยู่แม่นบ่แต่ว่าพอดีสำลามาเบิ่งดูที่ข่อยซื้อให้นะ
แม่น
มันมีอย่างแน่ บ่ซื้อนั่นมาเนาะซื้อกระโตกให้เราให้พี่น้องเอ้ยบ่มีกระโตก เดี๋ยวนี่ นี่มีทั้งซุกมีทั้งดิบเด้อจะเลือกกินเด้อนี่ซุกนี่ อันนี้อัน กินแก้กินรสเจ้าเพราะว่านี่มันเก็บบ่ได้อันนี้มันสิบูด นี่ นี่ตัวนี้พรีซัมล่านี่ นี่ก็น้ำสดอันนี้ เขาช่วยเข้าได้กินเลย กินได้บ่แม่นว่าบ่กินได้บัดหน้าบ่ซื้อมาได้บ่กิน เอา เป็นจังไดบัดนี้ก็เพาะไข่แน่น่ะบ่ มันแสบอยู่บ่หูคอ
ก็ เจ็บ
เพราะว่าหูคอมันแสบเป็นเจ้าหากเด้เนาะ ชุมเขาอีกไฟมันบ่ตรงก้นมัน อ่ะก้นบ่เสมอเว้ย
เออพี่ยังว่าสิตามเลย
โอ้เสียงบ่แซนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย อุ่นข้าวเย็น
สีมันก็สีนั่นไว้กันว่าเฮาตัวนั้นนะบ่
แล้วก็จบคลิปนี้มาฮอดลำบุลุก
แจ้งกันอยู่หรือว่า มันพอดีแจ้งกันอยู่หรือว่า นั่นน่ะ โอ้ยสิได้ง่ายอยู่บ่บินมาดิ
แล้วก็สุกละ
อยู่เลยท่านเด้
ว่าเราขาดช่วงเลยกินนี่เนาะ ไปพี่น้องเลย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ ให้ทั้งบ่สิงเราหากินข้าวกินน้ำก่อนไปพี่น้องเลย มันได้ก้มได้ไพ่ใหม่ผมได้ ติดแล้ว เดี๋ยวก็เศร้าแล้วบะนี่เนาะ
โอ้ย ไปคือกัน
เป็นอย่างไรสันบ่สิงเกี่ยวกับดินดอนตอนเนี้ย ทางบ่แสนเพิ่นมาแจ้งมีหยังเพิ่มเติมนะบ่
เงินอะไรเพิ่มเติมอะไร
แจ้งว่านี่ล่ะ
เพิ่นว่ามีหยัง
ที่ก็โอนให้ไหนจะเอาเงิน
มีงบเท่าไหร่แล้ว
มีพัน 20,000นี่
ฮะ
มี 20,000นี่นะ
มีงบ 20,000แล้วโอ้
เอาสิได้ยัง
ห่านยังอีกเท่าไหร่บาทนี่
ยังอีกอยู่ 30,000 กว่าบาท
อีก 30,000 กว่าบาท ดินนั้นเท่าไหร่เพิ่นรุดให้
กับเงินเลย เดี๋ยวนี้ โอ้
เดือนนี้ตายเขาโหลไว้อยู่ เงินบ่ใหญ่เลยย่าโลด มีบ่สิเปลี่ยนให้เพิ่นนี่
ดินนี่ตามที่เวลาสบุญเบิ่งนี่ว่าเพิ่นรุดลงให้แม่นบ่
นะ
แต่จะฮู้อยู่บ่เพิ่นรุดให้เท่าไหร่
บ่ฮู้เลย
จำบ่ได้บ่ แต่ว่าสิ่งนี้อยู่บ่งนี้เนี่ยมักแม่นบ่ ได้เคยไปบ่บ้านหนองสะใต้นี่ เคยไปอยู่บ่ บ้านหนองสะบ้านขยาใต้นี่ ก็มีดินหมองนี้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายเท่าไหร่ นั่นนั่น 30 คูณ 30เคยไปบ่
ก็ยังบ่เคย
โอ้ไปไกลสุดไปฮอดไส เจ้าย่างไปฮอดในบ้านนี่ฮอดไกลบ่
ก็ในบ้านนี่นะ
เออ ฮอดแต่ในบ้านนี่ เรียบร้อยบัดนี้ชุกบ่สิงเอ้ย ไปดุกคักเป็นหยังบัดนี้ อ่ะ ให้เราใส่ข้าวกินข้าวก่อนบัดนี้ กินให้เบิ่งหน่อยเด้อพอมีแฮง จะเห็นจะกินข้าว ว่าเจ้ากินแท้บ่บันหน้าสิได้ซื้อกาแฟเย็นมาให้บันหน้านี่กินบ่กาแฟเย็นเป็นจอก
ก็กินอยู่
เออถ้ากินนะมื้อนี้เจ้ากินข้าวให้ข่อยเบิ่งหน่อยเด้อ ได้บ่
คันเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยกินนะ
มันเป็นจังได
มัน ปีหน้าเอิกเลย
เละๆนะกินข้าวบ่ได้
แม่น
ต้องส่งแรง
แม่น
พยายามแล้วว่าสิ่งเลยพยายามกินอย่างหน่อยก็กินมื้อหนึงนี่บ่ให้ ขาดได้ตอนเช้าตอนเที่ยง ตอนแรกนี่เจ้าบ่กินนี่บ่เป็นหยังเลยแต่ว่าตอนเช้ากับตอนเที่ยงนี่ เพราะว่ากระเพาะเราทำงานได้ตอนเว้นนี่ อ่ะใส่ได้แล้วข้าวลำบัดนี่เดี๋ยวมันสิไหม้หมู่หนึ่ง ใส่ไปได้บัดนี้วิธีเจ้าใส่ข้าว อ่ะเบิ่งก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย เอาบวง ดิซื้อทาวสบุญได้เข้าตลาดชื่อกันก็ลงอ่ะเนาะก็ลงกันทรายเข่านะพ่อพี่น้องเอ้ย มาเราทรายเข่าถอก เด็กเขาลนเขาลน อ่ะเนาะ ย่างไปย่างมาโคมบรรดาร่วนพื้นดาวหดเข่าล็อกขอมนี่เป็นโทษแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ
มันไหนเขาเสียเงินตัวคนพันน่ะ
พุ่นเอาย่อไปเตียงพุ่นจังคนเดี๋ยวมันสิปิ้น สุกแล้ว เรียบร้อย โคลนแห้งดุมันก้นหมหนึ่งเลย <laughs> เออ วิธีสายเขาสวยเขา คนแห้งหลดหวยเนาะกระเตียวมวยรุดหมูหนึ่งกินว่าได้กินได้บ่สิงเอ้ย
เริ่มละเก้าเดี๋ยว
อ่ะสันบัดนี้เอาปิ้นข้าวก่อน โอเคสันให้เจ้ากินข้าวกินน้ำเด้อ โอ้ยอ่ะคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปก่อนอ่ะสบายดีเด้อโดยป้าป้าไปพี่น้องเลย <coughs> เนาะ ค่ะอาชีพอยากให้เรากินข้าวอะไรไปพี่น้องเลยเพราะแม่นว่าสบุนบังคับได้เพราะว่า เห็นเล่าแหละ โรคกระเพาะขึ้นนี่มันอันตรายเนาะ อ่ะจังใดกับคลิปนี้ทั้งสบุนกับสีประมาณนี้เด้อไว้พี่น้องเอ๋ยทั้งเมน้องน้ำพิงเนาะขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแห่งใจตลอดมาและก็ตลอดไปเนาะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนถ้าว่าจังใดถ้ามีทั้งพระผู้ใหญ่อยากสุดซอยทางเขตของเบาสิงเนาะ ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อพ่อพี่น้องเอ๋ยคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี